สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับผมกับ ดาวสตูดิโอครับผมวันนี้ก็มาเข้าเวรดึกครับผมเหมือนกันครับผม ฝากผลงานเพลงให้คุณพี่สมบูรณ์นะครับผม ช่อง YouTube นะครับรอใหญ่ครับผม อยู่ในโลกโซเชียลในเวลานี้นะครับผม ยังโสดครับผมโสดสนิทอยู่ก็เลย จะฝากเพลงไปให้สักหนึ่งผลงานเพลง ฟังกันเลยครับผม เป็นโสดอยู่เดียวเปียวเงาหลายปีไม่เบาที่รักเราลากาย เมียผมสุดฮอตอีหลีขอเลิกดีๆว่าผมมันดีเกินไป จะอยู่กับพี่นั้นก็คงไม่ได้ผมน้องรักพี่หมดใจแต่ต้องขออำลา บอกว่าผมดีที่สุดหัวใจช้ำรุดตอนเธอจากไป มาถึงวันนี้ยังหาเมียไม่ได้ ชื่อสมบูรณ์หน้าตาก็หล่อแต่ว่าแปลกจริงเนาะสาวไม่มาเคียงกาย อยากได้สาวมาเคียงคู่หรือว่าเนื้อคู่ผมยังไม่เกิดใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมก็เป็นรุ่นใหญ่จะไปเกิดตอนไหนกันละจ๊ะแม่คุณ สมบูรณ์ยังรอเนื้อคู่ไม่ได้ไฟสาวคู่หรือว่าสาวดารา จะเป็นชาวไร่ชาวนาไม่สวยหนักหนาผมก็จะเอาใจเงาเงานี้จะได้มีคู่ประกาศให้โลกรู้ว่าผมไม่นอนเดียวดาย ผมไม่ใช่ชายนอนเดียวผมไม่ชอบเที่ยวมันผิดมากใช่ไหม หรือว่าแบบนี้นั่นมันใช้ไม่ได้ ผมต้องเที่ยวใช่ไหมถึงจะได้ติงนางนาง ถึงจะได้ติงนางนาง อยากได้สาวมาเคียงคู่หรือว่าเนื้อคู่ผมยังไม่เกิดใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมก็เป็นรุ่นใหญ่จะไปเกิดตอนไหนกันละจ๊ะแม่คุณ สมบูรณ์ยังรอเนื้อคู่ไม่ได้ไฟสาวคู่หรือว่าสาวดารา จะเป็นชาวไร่ชาวนาไม่สวยหนักหนาผมก็จะเอาใจเงาเงานี้จะได้มีคู่ประกาศให้โลกรู้ว่าผมไม่นอนเดียวดาย ผมไม่ใช่ชายนอนเดียวผมไม่ชอบเที่ยวมันผิดมากใช่ไหม หรือว่าแบบนี้นั่นมันใช้ไม่ได้ ผมต้องเที่ยวใช่ไหมถึงจะได้ติงนางนาง ถึงจะได้ติงนางนาง ถึงจะได้นางเคียงกาย ผ่านไปรอบหนึ่งครับผม ยังติดติดขัดขัดอยู่ ก็ร้องตามทำนองประมาณนี้แหละครับผมก็ อยู่ที่เสียงของใครของมันเนาะจะดัดเอาอันนี้ก็แล้วแต่ เสด็จพี่เขานะครับผม เอา เป็นโสดอยู่เดียวเปลี่ยวเหงาหลายปีไม่เบาที่รักเราลากาย เมียผมสุดฮอตอีหลีขอเลิกดีๆว่าผมมันดีเกินไป จะอยู่กับพี่นั่นก็คงไม่ได้น้องรักพี่หมดใจแต่ต้องขออำลา บอกว่าผมดีที่สุดหัวใจช้ำหลุดตอนเธอจากไป มาถึงวันนี้ยังหาเมียไม่ได้ ชื่อสมบูรณ์หน้าตาก็หล่อแต่ว่าแปลกจริงเนาะสาวไม่มาเคียงกาย อยากได้สาวมาเคียงคู่หรือว่าเนื้อคู่ผมยังไม่เกิดใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมก็เป็นรุ่นใหญ่จะไปเกิดตอนไหนกันละจ๊ะแม่คุณ สมบูรณ์ยังรอเนื้อคู่ไม่ได้ไฟสาวคู่หรือว่าสาวดารา จะเป็นชาวไร่ชาวนาไม่สวยหนักหนาผมก็จะเอาใจเงาเงานี้จะได้มีคู่ประกาศให้โลกรู้ว่าผมไม่นอนเดียวดาย ผมไม่ใช่ชายนอนเดียวผมไม่ชอบเที่ยวมันผิดมากใช่ไหม หรือว่าแบบนี้นั่นมันใช้ไม่ได้ผมต้องเที่ยวใช่ไหมถึงจะได้ติงนางนาง ถึงจะได้ติงนางนาง อยากได้สาวมาเคียงคู่หรือว่าเนื้อคู่ผมยังไม่เกิดใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมก็เป็นรุ่นใหญ่จะไปเกิดตอนไหนกันละจ๊ะแม่คุณ สมบูรณ์ยังรอเนื้อคู่ไม่ได้ไฟสาวคู่หรือว่าสาวดารา จะเป็นชาวไร่ชาวนาไม่สวยหนักหนาผมก็จะเอาใจเงาเงานี้จะได้มีคู่ประกาศให้โลกรู้ว่าผมไม่นอนเดียวดาย ผมไม่ใช่ชายนอนเดียวผมไม่ชอบเที่ยวมันผิดมากใช่ไหม หรือว่าแบบนี้นั่นมันใช้ไม่ได้ผมต้องเที่ยวใช่ไหมถึงจะได้ติงนางนาง ถึงจะได้ติงนางนาง ถึงจะได้นางเคียงกาย ครับตามนี้นะครับคุณพี่ ครับผมขอบคุณขอบอกขอบใจพี่น้องทั้งไทยและนอกต่างประเทศนะครับผม ที่มาดูให้นะครับผม ก็ เข้าเวรนะครับผม ว่างๆก็แต่งเพลง ว่างไม่ได้หรอกครับพี่น้อง ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยช่วงนี้ แว้น บางวันจนนิ้วล็อกพี่น้องเอ้ยผมก็เลย ไม่รู้ไปไหนบ้าง ขอบอกขอบใจครับผม ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม สำหรับ นักร้องใหม่ ผู้อยากจะมี บทเพลงเป็นของตัวเอง ก็ ถ้าผมช่วยได้ผมก็อยากจะช่วยอยู่ครับผม ก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามา เยี่ยมชมให้ครับผม เลิฟๆครับผม